สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ Samsung นะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy A04 นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้ถ้าใครสั่งซื้อสินค้าในช่วงแรกเนี่ยเขาจะแถมฟรีเคสกันกระแทกนะครับ แล้วก็จะมีฟิล์มกระจกมาให้เราด้วยนะครับ มูลค่าของสินค้าเนี่ยจะอยู่ที่ 1,390 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่จะไปแกะกล่องนะ เดี๋ยวพามาชมกันที่ accessory ที่เขาแถมมาให้หน่อยนะครับ นั่นก็คือตัวเคสนั่นเองนะเราก็จะเป็นตัวฟิล์มกระจกนะครับสำหรับเคสเนี่ยจะเป็นงาน TPU แบบใสนะครับ ตัวนี้ จะเป็นงานแบบนิ่มๆเนาะนี่ต้องใส่ไว้นะ เวลาเครื่องตกกระแทกอะไรแบบนี้ จะช่วยกันในเรื่องของการจอแตกได้นะครับ ส่วนชิ้นที่ 2 ที่เขาแถมมาให้นั่นก็คือฟิล์มกระจกนะครับ นี่ฟิล์มกระจกของเขาเนี่ยขอบจะเป็นสีดำด้วยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็กันรอยขีดข่วนหน้าจอได้นะครับ เวลาเครื่องเราตกกระแทกอะไรแบบนี้ ช่วยในเรื่องของการกันหน้าจอแตกได้ด้วยนะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนบนกล่องเนี่ยไม่ได้แจ้งสเปคอะไรไว้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ดูซิว่ารูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่คือกล่องเล็กนะครับ กล่องเล็กนี่คือไม่ได้แถมอะไรมาเลยนะครับ เราก็จะเจอกับตัวเครื่อง A04 นะครับ ภายในกล่องเนี่ยเราก็จะเจอกับตัวอะแดปเตอร์นั่นเองนะครับทุกคนขาปลั๊กจะเป็นแบบขาแบนนะครับ การจ่ายไฟมาดูกันหน่อยนะ รุ่นนี้นะครับการจ่ายไฟเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ 9 โวลต์ 1.67A นะครับหรือประมาณ 15 วัตต์นั่นเองนะ ชิ้นต่อมานะครับจะเป็นสาย USB นั่นเองนะ สาย USB เนี่ยจะเป็นพอร์ต Type C นะครับจะเป็นแบบ A to C นะครับแล้วก็ด้านล่างสุดเลยนะครับก็จะมีเข็มจิ้มซิมมาให้เราใช้งานด้วยนะ ในส่วนของฟิล์มกันรอยบนหน้าจอเนี่ยเขาไม่ได้ติดมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครสั่งซื้อในช่วงแรก เขาก็จะแถมเคสกันกระแทก แล้วก็แถมฟิล์มกระจกมาให้เราด้วย น่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะ โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือด้านหลังของ Samsung Galaxy A04 นะครับ ต้องบอกว่าการดีไซน์เนี่ยเหมือนกันเลยกับ A04s นะ แตกต่างกันก็คือในส่วนของโมดูลกล้องเท่านั้นเองนะครับ ด้านหลังจะเป็นงานลักษณะหลังเงานะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเนี่ยเขาเรียกว่าสีดำเนาะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเขาเรียกว่าสีเขียวนะครับ สีเขียวจะเป็นแบบคล้ายๆกับเขียวเข้มๆหน่อยนึงอ่ะทุกคน ลวดลายกราฟิกของด้านหลังตัวเครื่องนะครับ จะมีลวดลายที่คล้ายๆกับลายนิ้วมือเนาะ เหมือนกันเลยกับ A04s นะครับ เป็นงานลักษณะหลังเงานะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยนะครับการดีไซน์ของหน้าจอยังคงเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำอยู่นะครับขอบของหน้าจอก็อาจจะแลดูหนาสักเล็กน้อยนะโอเคเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยนะครับทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องแล้วกันนะครับฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นช่องเสียบหูฟังนะขนาด 3.5 มีไมค์สนทนานะครับมีช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับปุ่ม power เนี่ยเป็นแค่ปุ่มเปิดปิดเครื่องเท่านั้นนะไม่ใช่เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะครับส่วนด้านบนของตัวเครื่องมีไมค์ดักเสียงรบกวนมาด้วยนะจะช่วยในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนั่นเองนะครับส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับรุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบ3สล็อตเลยนะ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันหน่อยเนาะอย่างที่บอกไปนะครับว่าการดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำนะครับหรือว่า Infinity V Display นั่นเองนะครับชนิดของหน้าจอเนี่ยมาพร้อมกับจอ PLS LCD นะครับขนาดของหน้าจอ 6.5 นิ้วนะขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับมาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอ HD+ นะครับความหนาแน่นของพิกเซลจอจะอยู่ที่ 269 ppi นะครับ ในส่วนของอัตรา refresh rate ของหน้าจอนะครับรุ่นนี้จะเป็นระดับเริ่มต้นนะครับทุกคนนั่นก็คือ 60 เฮิรตซ์นั่นเอง60 เฮิรตซ์เนี่ยเวลาไถมันก็จะประมาณนี้นะฮะ อาจจะไม่ได้ลื่นมากนัก รองรับการใช้งาน 2 หน้าจอได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ แบ่งหน้าจอได้ไหมโอเคนะสามารถแบ่งหน้าจอได้นะครับด้านบนเนี่ยเราอาจจะเล่นพวก Facebook นะครับด้านล่างจะดู YouTube ก็สามารถทำทั้งสองอย่างได้ไปพร้อมๆกันเลยครับ หรือถ้าใครจะทำเป็นหน้าต่างลอยก็ได้นะครับทุกคนก็กดมาที่ขีดตรงสีฟ้าๆนี้เลยนะครับสลับมาเป็นหน้าต่างลอยแบบนี้ก็สามารถทำได้นะ สามารถที่จะเลื่อนตำแหน่งไปมาตรงไหนก็ได้นะครับแบบนี้ เรามาดูกันที่เรื่องของ CPU กันหน่อยนะครับทุกคน A04 เนี่ยจะแตกต่างจาก A04S นะครับถ้าเป็น A04S เนี่ย CPU จะได้เป็นตัว Exynos 850 นะแล้วก็ CPU เนี่ยจะเป็น Cortex A55 นะครับแต่ถ้าบอกว่าเป็น A04 เนี่ยเขาจะ drop ลงมานะครับจะกลายเป็นตัว MediaTek Helio P35 นะแล้วก็ในส่วนของตัว Cortex เนี่ยจะเป็นตัว A53 ทั้ง 8 หัวเลยนะครับนั่นก็คือ CPU เนี่ยมันจะเป็นแค่ระดับเริ่มต้นนะครับอาจจะเป็นแบบว่าเน้นสายโซเชียลอะไรแบบนี้นะฮะในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมาพร้อมกับ Power VR GE 8320 นะครับทุกคนในส่วนของ RAM เนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM 4 GB นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับในส่วนของ RAM เนี่ยก็ยังมีฟังก์ชัน RAM Plus มาให้เราใช้งานด้วยนะครับสามารถที่จะไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็น RAM ได้สำหรับ A04 เนี่ยสามารถที่จะแปลงได้สูงสุดจะอยู่ที่4 GB เลยนะครับเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของ RAM ได้ถึง8 GB เลยนะ แล้วก็ในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่ 64 กิกนะ ถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอเนี่ยสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับ รองรับสูงสุดอยู่ที่1 เทราไบต์เลย ในส่วนของการใช้งาน 2 Account หรือว่าการโคลนแอปอะไรแบบนี้ รุ่นนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เผื่อว่าบางคนมี Facebook 2 อัน LINE 2 อันอะไรแบบนี้เนาะก็สามารถตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเวอร์ชัน Android นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 12 นะครับทุกคนเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะ แล้วก็มีการครอบทับด้วย One UI Core เวอร์ชัน4.1 นะครับ ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยรุ่นนี้ให้ความละเอียดมาที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยมีมาให้ใช้งานทั้งหมด 2 ตัวนะครับทุกคน กล้องหลักเนี่ยความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นกล้อง depth นะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะ ในส่วนของการรองรับ Wi-Fi เนี่ยรุ่นนี้รองรับได้ทั้ง 2 ความถี่นะครับทุกคน 2.4 GHz ก็รองรับ Wi-Fi 5.0 GHz ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับ มาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับทุกคนฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นโหมด Portrait นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับค่าความเบลอของฉากหลังได้นะ สูงสุดจะอยู่ที่ระดับที่ 7 นะครับ ปรับความเรียบเนียนของผิวได้ด้วยโอเคเลยนะครับ เอาสักประมาณระดับ 5 เนาะแต่ว่าไม่สามารถที่จะปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะ หมวดหมู่ต่อมาจะเป็นโหมดรูปถ่ายนะครับ ถ้าเป็นโหมดรูปถ่ายเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรมาให้ใช้งานบ้าง ก็จะมีในส่วนของฟิลเตอร์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยครับทุกคน ตัวนี้ไปลองใช้กันได้นะ ในส่วนของใบหน้าเนี่ยสามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวได้นะครับ ปรับสีผิว ปรับแนวกราม ปรับดวงตาอะไรแบบนี้เนาะ ก็โอเคนะ สามารถที่จะปรับได้หลายอย่างเลยนะครับในส่วนของโหมดวิดีโอมาดูกันหน่อยนะครับ ความละเอียดสามารถอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะ และ 720p 30 frame rate นะครับ ในส่วนของโหมดหมู่อื่นก็จะมีในส่วนของโหมด Pro นะครับ พาโนรามาโหมดอาหารนะฮะ แสดงว่าเขาไม่มีโหมดกลางคืนนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะได้ใช้งานในส่วนของโหมดกลางคืนเนี่ยอาจจะไปตัว A04s นะครับ มาดูกันที่กล้องหน้ากันหน่อยนะครับ กล้องหน้าเนี่ยสามารถที่จะขยายมุมมองให้กว้างแบบนี้ได้นะครับ เผื่อว่าใครต้องการเซลฟี่กับเพื่อนอะไรแบบนี้เนาะ ฟังก์ชันของกล้องหน้ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีฟิลเตอร์ต่างๆ มาให้ใช้งานเหมือนกันเลยกับกล้องหลังนะครับในส่วนของโหมดใบหน้าเนี่ยสามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวได้นะครับ ปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะ ตัวนี้นะครับจะให้มันแบบว่าผิวเรียบเนียน ปรับสีผิว ปรับแนวกราม ปรับดวงตาอะไรแบบนี้สามารถตอบโจทย์ได้นะครับ ถ้าเป็นการถ่ายแบบ Portrait ล่ะ ตัวนี้นะครับทำเป็นมุมมองกว้างได้ สามารถที่จะปรับค่าความเบลอของเอฟเฟกต์ได้นะครับ แล้วก็ปรับอะไรได้อีกดูหน่อย ความเรียบเนียนของผิวปรับได้นะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะปรับรูปแบบของใบหน้าได้ พูดง่ายๆก็คือปรับได้แค่ค่าความเนียน ไม่สามารถที่จะปรับให้หน้ามันเพียวมันเล็กลงได้ประมาณนี้ครับ มาดูรูปถ่ายที่ผมไป test มาให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ test มาให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มนะ เรามาดูกันที่กล้องหน้ากันก่อนก็แล้วกันนะครับ รูปนี้จะเป็นการถ่ายกล้องหน้าแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ Beauty ผมปรับมาที่ระดับ 5 นะครับ ถ้าเป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยระดับ 5 ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเนียนเวอร์ไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสามารถที่จะปรับลดลงมาได้นะสำหรับผมแล้วรู้สึกว่ามันจะเนียนเวอร์ไปหน่อยนะครับ นี่คือระดับ 5 ถ่ายแบบปกติระดับ 5 เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นการถ่ายแบบปกติระดับ 5 เนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันจะไม่ได้เนียนเท่ากับการถ่ายแบบ portrait นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระดับ 5 เหมือนกันแต่ว่าความเนียนจะแตกต่างกันนะครับ จะเห็นริ้วรอยอะไรแบบนี้ได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อีกสักมุมมองหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่คือระดับ 5 เหมือนกันเนาะถ่ายแบบปกตินะครับ ผมว่าความเนียนความเป็นธรรมชาติเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดีมากนะครับ รู้สึกว่า มันจะเป็นแบบเนียนแบบแข็งๆไปหน่อย ไม่ได้ดูละมุนมากนักนะฮะส่วนรูปนี้เป็นการถ่ายแบบ portrait นะครับระดับ 5 เหมือนกัน แต่ว่าจะเนียนกว่าการถ่ายแบบปกตินะครับ แสงเนี่ยค่อนข้างแลดูแข็งไปนิดนึงนะ การตัดขอบระหว่างตัวแบบกับฉากหลังก็ถือว่าใช้ได้นะ อาจจะมีฟุ้งๆบ้างนิดหน่อยนะครับ บริเวณขอบเสื้ออะไรแบบนี้นะครับ แต่โดยรวมนะการถ่ายแบบ portrait ถือว่าตอบโจทย์ได้ มาดูกล้องหลังกันหน่อยนะครับกับการถ่ายย้อนแสงนะครับ รุ่นนี้ HDR เนี่ยจะเป็นการเปิดแบบอัตโนมัตินะ เราไม่สามารถที่จะบังคับเปิดได้นะครับ ในสภาวะย้อนแสงเนี่ยผมว่าเขาก็ถ่ายได้ดีนะครับ HDR เนี่ยก็เปิดมาสู้กับแสงโดยเฉพาะเลย สีสันอาจจะไม่ได้แบบว่าสีสดมากนักนะครับ อาจจะแลดูเป็นธรรมชาติธรรมชาติอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนรูปนี้ก็เป็นอีกสถานการณ์หนึ่งที่ถ่ายย้อนแสงนะครับ สีสันความคมชัดจะประมาณนี้นะฮะ รูปนี้เป็นการถ่ายดอกไม้นะครับ สีสันอาจจะไม่ได้บอกว่าสีสดมากนักนะ รู้สึกว่าโทนสีโทนแสงของ A04 เนี่ยจะเน้นความเป็นธรรมชาตินะครับ สีจะแลดูเป็นจืดๆหน่อยใบชะพูนะครับ อันนี้คือยังไม่ใช่เลนส์ macro นะฮะ เป็นการถ่ายโดยใช้เลนส์ปกตินะครับ ลายเส้นอะไรแบบนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนอยู่นะ รูปนี้ก็เป็นการถ่ายดอกไม้อีกเหมือนเดิมนะครับ สีสันเนี่ยอาจจะแลดูเป็นจืดๆหน่อยเนาะ อันนี้อาจจะต้องไปเข้าแอปตกแต่งอีกสักหนึ่งรอบก็ได้เนาะ เพิ่มสีให้มันแบบว่าดูสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของงานวิดีโอเนี่ยรุ่นนี้นะครับอาจได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับวิดีโอเนี่ยอาจจะยังไม่ได้บอกว่าไหลลื่นมากนักนะครับ ดูแล้วอาจจะเป็นแบบหน่วงๆนิดๆเนาะ อันนี้อาจจะต้องรอ การอัปเดตซอฟต์แวร์เพื่อแก้ไขอะไรแบบนี้เนาะ การถ่ายระยะใกล้เนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีเลยนะ เปลี่ยนระยะโฟกัสอะไรแบบนี้ก็ทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ สีสันของวิดีโอจะเป็นแบบแนวธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะครับ โอเคครับทุกคนเลยนี่ก็คือพรีวิวแกะกล่องนะครับ Samsung Galaxy A04 นะครับราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ 3,999 บาท ถ้าหากว่าใครสนใจสินค้า ทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ มั่นใจได้เลยว่าสั่งซื้อจากลิงก์ที่ผมแปะไว้เนี่ยจะได้รับสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนสำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ